สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
จากกรณีที่สมาชิกวุฒิสภาแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ถูกเจ้าของร้านอาหารในประเทศไอซ์แลนด์ไล่ออกจากร้าน เหตุที่ไม่ชอบใจการที่รับตำแหน่งสวทำให้เรื่องดังกล่าวเป็นประเด็นถกเถียง ล่าสุดนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตสส.พัทลุงโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุว่าเพี้ยนไปถึงไอซ์แลนด์ อ่านข่าวคนไทยเจ้าของร้านอาหารในประเทศไอซ์แลนด์ใช้คำไม่สุภาพและไม่ให้หมอพรทิพย์เข้าร้านอาหาร โดยหาว่าหมอพรทิพย์ทำความเสียหายให้บ้านเมืองคนไทยแท้ๆแม้ไปทำมาหากินต่างแดนในประเทศศิวิไลอุดมสมบูรณ์ไปด้วยประชาธิปไตยแต่ไม่ได้หมายความว่าความเป็นประชาธิปไตยจะห่อหุ้มจิตวิญญาณของคนคนนี้ไป ในระบอบประชาธิปไตยคุณสมบัติประชาธิปไตยมีหลายข้อแต่ที่จำง่ายๆสั้นๆคืออดกลั้นต่อความเห็นต่างการไม่อดทนต่อคนเห็นต่างนั่นคือคุณสมบัติของเผด็จการ สันดานแบบนี้เป็นสันดานคนไทยบางส่วนที่ไม่สามารถลบล้างจากสมองได้นี่คงฟังข่าวด้านเดียวบริโภคสื่อด้านเดียวจนขึ้นสมองยิ่งบริการสาธารณะยิ่งไม่มีสิทธิ์ขับไล่หรือต้อนรับเฉพาะคนบางกลุ่ม ถามว่าถ้าคุณขับรถเมล์และมีคนมีความเห็นต่างกับคุณขึ้นรถเมล์คุณมีสิทธิ์ห้ามเขาขึ้นรถเมล์หรือเปล่าแม้แต่แท็กซี่เป็นเจ้าของรถเองแท้ๆเมื่อนำมาบริการสาธารณะก็ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารไม่ได้เว้นแต่การโดยสารนั้นจะก่อให้เกิดอันตรายแก่คนหรือผู้โดยสาร การเลือกปฏิบัติแบบนี้ผิดหลักสิทธิมนุษยชนและผิดหลักปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นหลักการสำคัญในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของประชาคมโลกเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2491 เคยมีคดีแบบนี้ที่ญี่ปุ่นที่ร้านอาหารห้ามคนต่างชาติเข้าร้านมีการฟ้องร้องถูกปรับเป็นล้านเยนแม้หมอพรทิพย์ไม่ใช่ซิติเซนของไอซ์แลนด์แต่ผมว่าก็ผิดหลักสิทธิมนุษยชนและสาธารณรัฐไอซ์แลนด์ต้องคุ้มครอง อย่างไรก็ตามการเปิดร้านอาหารแบบนี้อยู่ในความดูแลของท้องถิ่นคงไม่มีท้องถิ่นไหนย่อมไม่ทำแบบนี้ความจริงผมมีลูกความที่ไอซ์แลนด์คนหนึ่งต้องคดีเข้าเมืองผิดกฎหมายมาอยู่กับผมที่ภูเก็ตเป็นปี ความจริงจะถามเขาก็ได้แต่ถามรัฐบาลไทยดีกว่าว่าดูแลคุ้มครองคนไทยอย่างไร ที่พูดยืดยาวเพราะต้องการให้เรื่องนี้ผ่านสายตาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและปลัดกระทรวงการต่างประเทศเพื่อให้สถานทูตไทยตรวจสอบเรื่องนี้ สมาชิกวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรไทยเข้าร้านอาหารไทยไม่ได้ท่านรัฐมนตรีจะคิดว่าเรื่องเล็กก็เรื่องของท่านแต่สำหรับผมเรื่องนี้เรื่องใหญ่ผมจะรอสักระยะแล้วทำหนังสือถึงท่านรัฐมนตรีและท่านปลัดกระทรวงขอทราบการดำเนินการในฐานะผมเป็นราษฎรเต็มขั้นแต่เห็นมีคนยื่นหนังสือร้องเรียนต่างๆอยู่เยอะผมเป็นคนบ้านนอกถ้าจะช่วยทำแทนผมก็น่าจะดี
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ